นักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู ยังไงต่อคะ
โรงเรียนมีคนเยอะแยะเลย
โรงเรียนมีคนเยอะแยะเลย ยังไงต่อคะ
A A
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 A P
B
P
B
Four.
ฮะ <laughs> teacher สอนยังไงเนี่ย เอาใหม่แล้ว teacher
คุณครู
อ่า
teacher ครับ
teacher ขำ <laughs> เอออา teacher สอนดีๆเร็วสอนใหม่สอนนักเรียนดูอยู่ นักเรียนดูอยู่ teacher
A
A นะ
B
อ่า B นะ
A
เอ้า A อีกแล้ว อ่า teacher เอาใหม่ teacher สอนสอนนักเรียนใหม่นักเรียนตั้งใจอยู่นะ
A
A B
D
อ่า
B
C
B.
อ่ะ B อีกแล้ว